วันนี้จะมาอัปเดตให้ดูครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วตอนนู้นเนาะที่มีการแก้ไขปากยื่น ของเต่าเสือดาว นี่ให้ดูปาก เกือบจะหายแล้วครับ หรือว่าก็โอเคขึ้นนะ เห็นไหม ปากบนสบปากล่างแล้ว มองเห็นไหมครับโชว์ตัวน้อย อันนี้ปากเปื้อนมาซูริครับ เห็นไหม ดีขึ้นเยอะแล้วครับ ตัวนี้เลือกกินมาก ให้เป็นทีบาลานซ์สูตรแคคตัสสลับกับมาซูริสูตรเก่าครับ บางทีให้มาซูริก็เบื่อ บางทีให้ทีบาลานซ์สูตรแคคตัสก็เบื่อ ต้องสลับไปสลับมา โอเค ประมาณนี้ครับ มาอัปเดตให้ดูว่าดีขึ้นเยอะแล้ว